ว่ากินหยังเดี๋ยวไอ้ใจายให้เอาปะเดี๋ยวพี่ลองใจายให้อันโทษนะครับ มีแฟนไหมครับเนี่ยไอ้คนนี้มึงใจเขาเดี๋ยวนี่กูใจเพิ่นครับ อันนี้
เป็นเมีย เออปะ
ของว่ากินหยังเดี๋ยวไอ้ใจายให้เอาปะเดี๋ยวพี่ลองใจายให้อ่ะเดี๋ยวคิดเงินมาเด้ออันนี้อยู่จังหวัดใดครับ โทษนะครับ
นครพนมจ้ะ
อยู่ไสก็
นครพนม
นครพนมทำงานอยู่นี่บ่
ทำงานอยู่ดีอัพค่ะ
พักอยู่แถวใดครับโอ้ยบางทีกลัวจะบอกน้ำกูไร
อะไรวะ อยู่หลังโรงงานยาสิกา
จะบอกว่าน้ำไหลนี่กลัว พักอยู่แถวใดกว่าครับ
อยู่หลังโรงงานยาสิกา
อยู่แถวนี้บ่ อ๋ออันโทษนะครับ มีแฟนไหมครับเนี่ย
มีบ่
มีแล้วบ่อันนี้เป็นเป็นพี่สาวกันบ่นาคล้ายๆกันครับผู้งามทั้งคู่เนาะ
อ้าวอ้าวแล้วถ่ายคลิปดิอ้าวเอาดีๆตอบดีๆ
บ่บ่ บ่เป็น เออโอ้ยอัน
อ้าว
อะไร
นี้ห่วงมันห่วงมันห่วงห่วงเลยนี่ฮะอันนี้เอาโทษนะครับเป็นพี่น้องกันบ่หรือเป็นอื
บอ
ไม่ใช่
ม
คนละทิศคนละทาง
บ่พอแล้วผู้งามเนาะ
เพื่อนร่วมงานกับบอกดิ
ไอเดี๋ยวพี่ลองใจให้
เอ้ย
เดี๋ยวคิดเงินพี่ลอง
อะไรบอก
ไอเลีไอใจให้ครับ อันซื้อเล่นซื้อยังครับเนี่ย
ไอพ่อเขาดิ ปีใหม่อ่ะเธอ
บอกว่าอันซื้อเล่นซื้อยังครับ
ซื้อเนยจ้า
เนยบ่
แมนจ้า
เนยมีแฟนไปเนี่ยฮะ
บ่บอกบ่บอกดอก
โอ้ยเนาะ บอกเนี่ยเนยพี่พี่ก็เลิกกับแฟนเลยดิเลิกกันแล้วแม่
เหรอ
เอ้าเนยเนยเป็นท่านได้เลิกกะ
เอาตังค์เหรอ
บอกว่าเดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวผมจ่ายให้
ไอ้ร้องใจ
ขอบคุณค่ะ
คุณไอ้ร้องนู่นน่ะ
ครับ มึงจ่ายเองนะไอ้คนนี้ มึงจ่ายเขาเดี๋ยวนี่กูจ่ายเพิ่นครับ อันนี้ซื้อเนยอันนี้ซื้อหยังครับจะไม่กินอีกบ่มือนไม่กินอีกบ่เนี่ย
มา มาคู่มือเลย
มาสุมือบ่เนี่ยเดี๋ยวสิจ่ายให้
มา มาคู่มือเลย
มาทุกวันนะครับ พี่น้อง เออ เอาอันสิมาอีกบ่มือน
มาจ้ะ
เอาไว้เขาลอยหนึงเด้อ
ได้ไอ้ร้อง
โอ้ได้บอกส่งกัดเขียวเด้อว่า
สุดยอดเลย
เออ
ตอนนี้ดีเลย
มือ มือนเอาไว้ให้น้องเขาอีกร้อยหนึงนะครับเนยนะอืมเนยเนยมากินอีกเด้อ
จ้า
ไอ้เข็นหนาเนยเนยมาประมาณหาโมงบ่
แมนสี่ห้าโมง
สี่หาโมงเนาะ
จ้า
ไปไปเนยกลับซะเนยมีเบอร์โทรป่ะเนี่ยไอ้ขอไล่ไปได้บ่
โอ้ยเอาไปยังค่ะ
เอาไอ้ขอไล่ได้บ่ล่ะ
ก็ไปเอาเด้อ
ฮะ
ก็ไปเอาเด้อ
เอออีกรอบเนาะไปไปตลาด
ค่ะ
ไปเอาไป ไปนี่กูบ่จะบ่ตายแล้วกูเว้าซื้อตลาดผู้สาวห่วยบ่ห่วยแล้วบ่ทนแล้วบ่เสียแล้วว่าคนนครพนมคนสอบกับเราแท้วะ
โอ้ยคนนครพนม
บ่ คือส่งหึงเขาแท้เขามาศีลซุมื้อบ่
โอ้ยผมบ่อยากเว้า
เป็นหยัง
เดี๋ยวเมียผมสิเห็นในคลิป
พูดน่ะบ่แต่ว่าพูดถึงเบงในว่าอย่าว่าผู้สาวเก่าเด้อเว้ย
โอ้ย
คือหึงเนี่ยไอเดนกินอะไรไหมน้องเอาขนมไหมเอาได้ไหม
รถรถพี่หลอกรถขนมไม่ขอขนมผลไม้ก็ผลไม้ไง
เออเออผลไม้
หนุ่มนะหนุ่มนะ
โคตรฮะ
เมื่อกี้สองคน
คือส่งหึงเขาแท้หึงบ่
สองคนเมื่อกี้ได้ฟรีแน่เลย
ฟรีฟรีฟรีเออนิสัยนิสัยกูเห็นคนฟรีไม่ได้ดิน
โอ้โห สงสารครูจริงๆเลย
นิสัยพี่เออ เอาละดินเมื่อกี้ผู้สาวเมื่อกี้บักบักเก่งกับจีบ
ว่าอยากได้เฟซอยากได้ไลน์แล้วมันเนาะ
เจ๋งเลยมึงอย่ายุ่งนะอ่าแล้วโตส่งมักบ่
นะ
หามักเขาเด้
บ่มา
เออ กูบ่เสียมึงหรอก
มีเมียแล้วเนาะมักอีก
สายตามึงกูบ่เสียมึงหรอกมึงอย่ามาตัวกู ขอเบอร์ไว้ให้น้ำเด้อมีไอ้โมรตะบัด
ร้อยหกสิบครับ
สองร้อยเท่าใด
สองร้อยหกสิบ
เอาไปสองร้อยหกสิบไปสามมันละจบ